ล่าสุดแอฟทักษอรัตน์โพสต์ภาพนี้ทำพระเอกเด็กหึง จากอากาศที่ร้อนอยู่แล้วยิ่ง hot spot LL ตกขึ้นไปอีก แถมโพสต์ภาพแต่ละทีก็มี LL แคปชั่นเด็ดโดนใจแฟนๆ ตลอดต้องบอกว่าเป็นคุณแม่คนสวยที่โสด และแซ่อยู่ไม่เบาเมื่อนักแสดงสาวแอฟทักษอรสลัดลุคจากหวานเป็นซ็อกซี่ ล่าสุดนุ่งชุดสายเดี่ยวที่มีโซ่สีธงระโยงระยางตัดกับผิวขาวๆ รับกับกางเกงหนังสีดำทำเอาคนแหกกดไกให้รัว ฮ่าฮ่า ทว่าไม่ใช่เพียงแต่ชุดแม่ที่ฮอต เพราะแคปชั่นของแม่แอฟก็เด็ดไม่แพ้กัน โดยมีการเขียนเอาไว้ว่า ถ้าวันนี้ตามไม่ถึง วันหน้าจะมาดึงไม่ได้นะคะ Happy Valentine's Day แต่งานนี้มีคนสู้ซึ่งหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ตี ธนพล นั่นเองโดยหนุ่มตีเข้ามาคอมเมนต์ที่โพสต์ว่า ถ้าตาถึงแล้ว ทั้งหึงล่ะครับ Happy Valentine's Day KRUP ก่อนหน้านี้แฟนๆต่างลุ้นกันอยากให้เธอนั้นมีคนมาดูแลตัวใจสักที ซึ่งหมอช้างทศพรเคยได้มาเปิดดวงของคนใน 12 ราศี ทิ้งทวนก่อนสิ้นปีชี้ไปที่ราศีตุลราศีเกิดของแอฟทักษอรเกี่ยวกับเรื่องคู่ ขณะที่แม่ชมพู่ก็พูดถามเหมือนมี ความสื่อเรื่องหัวใจว่าแอฟเหมือนมีคนคุยอยู่ ซึ่งจากภาพแม่แอฟก็เขินม้วนเลยทีเดียว หลังจากที่คุณแม่แอฟ ครองโสดนั้นเหล่าแฟนๆต่างลุ้น ให้นางเอกสุดสวยดีกรีคุณแม่อยากจะให้มีคนมาดูแลหัวใจอีกครั้งและเคยตก เป็นข่าวกับหนุ่มๆอยู่หลายครั้งให้พูดถึงกันเช่นตีธนพลนักแสดงหนุ่ม ที่แจ้งเกิดจากซีรีส์วายก่อนผันตัวมาร่วมงาน ช่อง 3 ที่ออกมาประกาศว่าชื่นชอบแอฟทักษอรเป็นอย่างมาก และมีโมเมนต์จิ้นๆให้เห็นกันตลอดก่อนช่วงแรก ฮ่าฮ่า ที่เป็นข่าวจะดับฝันคนที่ลุ้น เพราะแม่เดินหน้าเรื่องงาน และดูแลลูกสาวทีมพิธานกรเมืองดัง ก็ถูกโยงมาจับตามองด้วย เพราะว่าลูกสาวของทั้งคู่อยู่โรงเรียนเดียวกันและชาวเน็ตมองว่าถ้าทั้งคู่จะลองเปิดใจกันก็ไม่ติดแถมยังรู้จักกันมานานแล้วด้วย นอกจากนี้ยังมีรายชื่อนักแสดงในวงการบันเทิงอีกหลายคนที่ถูกนำมาโยงกับเรื่องราวความโสดของแอฟทักษอร